มาสาวสวย ไอ คิว สูงปรี๊ดระดับอัจฉริยะ แต่เธอกลับใช้ความสามารถนี้ไปตั้งทีมเป็นนักต้มตุ๋นและวางแผนปล้นพวกคนชั่วที่รวยจากเงินสกปรกและพักมินยองราชินีแห่งวงการ rom-com มาเป็นนักต้มตุ๋นตัวแม่ที่สวยทุกลุคเปลี่ยนชุดเก่งกับเรื่อง Confidence Queen ราชินีนักต้มเล่าเรื่องราวของยุทธอีรังหญิงสาวผู้มี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่โชคชะตากลับเล่นตลกทำให้เธอสูญเสียทุกอย่างตั้งแต่เด็กก็เลยต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆค่ะแต่ด้วยความฉลาดไหวพริบเป็นเลิศเธอเลยสร้างทีมนักต้มตุ๋นโดยมีเป้าหมายก็คือจะไปปล้นเหล่าคนรวยที่ได้เงินมาอย่างไม่ถูกต้องเท่านั้นเธอจะคิดแผนการอันซับซ้อนและแยบยลทั้งปลอมตัวสร้างสถานการณ์หรือแม้กระทั่งการใช้เสน่ห์ความสวยเพื่อหลอกล่อให้คนชั่วพวกนี้หลงกลและปล้นเงินมาสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองไม่ต่างอะไรจากแก๊งมิจี้เลยค่ะเธอได้ร่วมทีมกับเจมส์นักต้มตุ๋นรุ่นเก่าผู้เงียบขรึมแต่มากประสบการณ์และมิยองกูโฮน้องเล็กในทีมจิตใจดีรักความยุติธรรมและภารกิจต้มตุ๋นของพวกเขาจะป่วนขนาดไหนก็รอดูไปด้วยกันเรื่องนี้บอกเลยว่าดูจากตัวอย่างแล้วน่าจะเป็นแนว comedy ผสมผสานการสืบสวนเลยค่ะพักมินยองก็คือกลายเป็นนักต้มตุ๋นสาวสวยอายุน้อยร้อยอาชีพไปเลยสิคะทั้งเป็นแอร์เป็นสายลับปลอมตัวยันเป็นหมอมีฉากหนึ่งตอนเป็นหมอแล้วเหมือนอยากให้สมจริงนางก็เลยผ่าตัดคนไข้จริงๆด้วยคือปล้นแต่ละทีเหมือนเตรียมแผนการมาอย่างดีเลยค่ะแต่ก็น่าจะมีการด้นสดกันหน้างานอยู่จนทีมงานตัวเองบางทีก็ตกใจเหมือนกันเป็นทีมที่วายป่วงสุดๆถึงว่าคาดหวังความฮาได้เลยยิ่งได้พี่อีอีคยองจำได้ไหมคะที่พี่เขาเคยเล่นกับพักมินยองอันนี่ในเรื่อง Marry My Husband เรียกได้ว่าคู่นี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรได้ไหมอ่ะลูกรักพรามทั้งคู่เลยนะคะไม่รู้ว่าเรื่องเนี้ยจะแอบแซว Marry My Husband หรือเปล่าอยากให้เรื่องเนี้ยไม่เน้นคดีเน้นฮาไปเลยก็น่าจะดีนะคะลุ้นไปด้วยกันค่ะหกกันยายนนี้สมัคร Prime Video รอไว้ได้เลยตอนนี้สมัครง่ายได้ส่วนลดแค่ตัดเงินผ่าน ShopeePay เขาเป็น wallet ที่สะดวกเหมือนใช้บัตรเครดิตเลยค่ะลูกค้า Apple เขามีโปรโมชั่นส่วนลดให้ด้วยนะแค่ดาวน์โหลด ShopeePay แล้วผูกกับ Apple ไอ ดี โดยวิธีการตั้งค่าเลือกเมนูการชำระเงินและจัดส่งกดเพิ่มวิธีการชำระเงินแล้วเลือกแอป ShopeePay เป็นวิธีการชำระเงินแล้วกดผูกบัญชีได้เลยค่ะทีนี้ตอนจ่ายแอปดูซีรีส์ก็แค่กดจ่ายเงินตามปกติมันก็จะตัดเงินใน ShopeePay เราไปถ้าใครใช้ Apple แล้วเป็นลูกค้าใหม่ใช้งานครั้งแรกด้วยก็จะได้รับเงินคืนเป็น ShopeePay Coins เอาไว้ใช้จ่ายอื่นๆต่อได้ด้วยค่ะจะเติมเกมเติมเน็ตจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟจ่ายเงินใน Shopee ได้หมดเลยสะดวกมากๆค่ะ